บ่ได้มาสะพาน ผมอยู่ที่
สวัสดีค่ะ
ผมอยู่บ้านตะมุ่ง
มาพบกับเราช่อง น้องเพิ่มพูน Channel นะคะ
คนหลายบ้านเลย
สวัสดีแฟนคลับ FC ทุก
คนหลายบ้านคนหลายบ้าน
ท่านค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ นี่น้องน้ำพุ
อยู่แม่ประลองเชิงอีกนะครับ
ใหญ่ไว้เนาะ
ผู้ใหญ่ไว้ไหวใหญ่ไว้
วันนี้มาเยี่ยมน้องน้ำพุนะคะ ที่หนีน้ำท่วมมา
ตายเก่ากันนี่เบิ่งไปไหนเลย
อยู่บ้าน เสียมิ่งนะคะ อยู่บ้านเสียมิ่ง
ถอยถอยถอย
เคยอยู่ด้วยกันที่พัทยา
เอาด้วยมาเฮ้ย
นะคะ อยู่ที่ทำงานเดียวกันเด้อนะคะนี่จักปีแล้วคุณลุง
เดือนหน้าเต็ม3 ปี
โอ้3 ปีแล้วเดือนหน้า3 ปี
3 ปีแล้วบอก
อุ้ยสิหด 3 ปีแล้ว
คือไว้นะวะ
2 พฤศจิกา
เอา
เอาหวัดดีจ้าก่อนนะผู้หวัดดีจ้าก่อนสิ
สวัสดีครับแล้ว
ไหนหวัดดีครับก่อน
มาเร็วเอ้าโอ้ย
ไหนไหนไหนครับยังไง
ตกใจมูอยู่
มาเยี่ยมนะคะ มาเยี่ยมน้องน้ำพุ นี่น้ำท่วมติลา
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อาจ้าเอ๊ะเก่งเก่งเก่ง
สวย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 
สวย
สวยสวย
นี่
อันไหนโชว์แขวโชว์แขวโชว์แขวบนขึ้นบนบนขึ้นบนขึ้นบนขึ้นโชว์แขวเอ้ยตามไม่โอ้ยตามไม่ตามไม่
เอ๊ะโอ้เก่งเก่ง
โอ้ยตามไม่
ติดตามอยู่ติดตามอยู่
ไหนดูซิแปรงฟันหรือยังนี่ผู้บ่าวนี่
บนขึ้นบนบน
เอาบนสูงบนสูง
เอา
เอ้
สอบทรายอยู่แล้วซ้อมทุกวันมาสั่น
ย
ก็สอบมาได้คุณแม่ดื้อแห้ง
ไหนไหนไหนบนสูงสิ
บนขึ้นเอาโชว์บนโชว์
เอ๊ะเอาฟอมฟอม
สูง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 
สูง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 
สูงบนบนบนขึ้น
สูงสูง
สูง
บนขึ้นดิ ยิ้มยิ้มยิ้ม
ป้าไปหาน้องเพิ่มปะ
เบิดอันนี้ละเบิ
ไปไหม
หาใช่เพิ่มอะไรใช่
ดของกิน ไหนน้องเพิ่มบ้านอยู่ทางไหนครับ
เพิ่มชนอย่างเดียว โอ้
บ้านตะมุงค่ะ
เพราะว่าอันที่บ้านในอันนี้ที่ว่าเขามาอยู่ ยังไม่ทันได้เริ่มมันเนาะ
ยังค่ะ
อ๋อยัง
อันนี้มีเสียงมาเลย
ทับไปยังพ่อใหญ่นี่
แล้วจะได้เรา
เรื่องหล่อจังเลย
สร้างต้องผูก
กูไม่ได้หล่อแล้ว
ก็มีคนงาน
เบิ่งส่งไปอยู่ครับแต่บ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะ
ใน
โอ้นี่ใหญ่ไว้เนาะ
ครับ
เพิ่
ครับเชิญ
นบางนะบางแต่สูงเลย
อืม
นี่เขา
นู ใหญ่ไว้ดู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 เสียมิ่งดูเสียมิ่ง
ไปเบิ่งตามิ่งอยู่พุ่น
นี่เสียมิ่งคนเก่ง เอาพ่อหำพ่อหำไปจับเบิ้งไปจับเสียมิ่งเบิ้ง ไอ้หวัดดีจ้าก่อนสิ
เรารู้จักกันเด้อ สวัสดีก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้ยเสย
บ่มีขนม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีก่อน
มาเพิ่มพูดไม่ได้เพิ่มพูดสัตว์เอาสัตว์เอา
นี
เออส่วัสดีครับก่อน
นี
โอ้ไม่เสียงเลย
่ เก่งโบเก่งโบ
เพิ่มพูดไม่เสียงไหม
มีแล้วค่ะ
พี่
ค่ะ
เอาเรื่องครับเราไม่ได้เราไม่ได้แล้ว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 ไม่ใช่เบอร์โต้คนจีน่ะ
โอ้โห
ไปกินเขา
มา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 
สวัสดีครับ
จ้าอือนะขนาดเลย
โอ้เสียงดีนี่ว่ะโอ้เสียงดีนี่เว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยย่องแง่ไว้ตัวนี้ สวัสดีครับเสียงหน่อยเสียงหน่อย
เสียวิ่งคนเก่ง
เสียงหน่อย สวัสดีทางหางบ่
โอ
เฮ้ย้เฮ้ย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  ระวังเด้อ
รับมาเด้อครับรับมาเด้อ จากแม่อุ้มครับผม
โอ้ย
สวัสดีครับ
อ้อยห้ามัดกล้วยชีวิต
เอ๊นะคะตอนนี้เปิ้นกำลังขายผลไม้ โอ้โห เฮ้ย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 เอานะหำเต้นน้ำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมื้อนี้มาพ่อหมอลำ
มาไหม
เฮ้ย เอ้
โอ้ยอยากลอยหน่อย
ขอบคุณแม่อุ้มนะครับอ้อยห้ามัดกล้วยชีวิตครับผ
เย
ม้
ขอบพระคุณค่ะที่เมตตาชาวช้างนะคะ
เอากล้วยสองหวีคนละลูกสองลูกสองก็ เอาไว้ให้ช้างโตนะครับผมขอบคุณมากครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับแม่นะครับผม
เอ้ยน้องน้ำพุ
ขอบคุณครับ
โตไว้เนาะพ่อใหญ่เนาะ ตรงนี้ดีมากๆเลยมีห่ม มีร่มนะคะร่มเย็นมาก โอ้โอ้ดูเขาโชว์แล้วดูผู้บ่าวโชว์แล้ว
ดี
นี่
ดี
นี่นี่นะฮักบอ นะฮักบอพ่อหำนะฮักบอ
เกลียดแห้งเกลียดแห้ง
โอ้แน่นอนแน่นอนครับ
ขอบคุณแม่อุ้มนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณแม่นะครับผม
สวัสดีครับวันสวัสดีครับ
พ่อหำต้องฝึกให้น้องเต้นแบบนี้เด้อ
เกลียดแห้งเกลียด
สวัสดีคุณแม่ทัดดาวนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีคุณแม่พารดีนะครับผมอยู่เต็มบ้าน
อ้วนมากเลยเนาะค่ะน้องมิ่ง
ตันเลย
เลยลูกหลานครับคุณแม่ เดี๋ยวพี่ก็จะไปแล้วคุณแม่ พอน้ำรดน้ำอะไรทุกที่เข้าทางก็
และทางนู้น
ประมาณอีก
ของผู้ใด
2-3 อาทิตย์ข้างหน้านะครับก็
นี่ของคน
อ๋อ
จะกลับบ้านนะครับพี่ปุ๊ นะครับคุณแม่
สวัสดีค่ะคนซี่ไหนทำเหมือนพี่มิ่งได้ไหม
มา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 
ทำเหมือนน้องมิ่งได้ไหมนี่ฮะ
พัน เต้นมาพัน
สวัสดีครับคุณแม่
พัน
เดี๋ยวมาโชว์ได้โชว์โชว์โชว์
ลูกสาว
พัน
ดูพี่มิ่งนะคะแม่
พันน้ำเต้นมึง
เอาเลยถอยถอยถอย
พี่มิ่งน่ารัก เอาจ้าก่อนจ้าก่อนนะเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
นี่
ยกขายกขา
โอ้
เอ๊
เนี่ยผมชื่ออะไรชื่ออะไรชื่อเด็กชายอะไรครับ
อันนี้เอฟเฟกต์ก่อนเอฟเฟกต์ก่อนดิ
ผมชื่อน้ำพุครับโอ้ยน้ำพุนั่งลงนั่งลงจับลงจับลง
เอาลงลงลง
นี่เก่งไหมนี่โอ้น่ารักขนาดเลย
ลง
นี่พ่อต้องสอนลูกชายให้นั่งอย่างนี้เลย
สวัสดีครับแม่เหมียวเป็นไงบ้างเนาะ
เอาละเดี๋ยวเห็นไหมโอ้นั่นนั่น
เอา
อุ้ย
คือโยนมาแก่ทั้งพี่มา
นี่
โอ้น่าพูดได้กินเลยวะ
<laughs> น้องมิ่งนะคะ เครียดเครียดเครียด
ไม่สบายดีครับคุณแม่นะครับ
พี่มิ่งเครียดอีหยังล่ะ
คุณทักทายคุณแม่สวัสดีคุณแม่พร
ฮะ มีแต่คนสนใจ น้ำพุพี่มิ่งเครียดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่เป็นน้องของพี่บัวบาน
เป็นน้องของน้องบัวบานนะคะนี่น้องน้ำพุ พ่อเดียวกันนะคะ
พ่อเดียวกันแต่คนละแม่เนาะ
ชายเพิ่ม แล้วก็ชื่นใจ
ตาแข็งกันบ่
นะคะแล้วก็น้องน้ำพุนะคะพ่อเดียวกัน
ตาแข็งกันบ่
เอาก่อน
โอ้หลายเชือกอยู่เนาะ
ไม่ได้ไงเนาะ
อยู่นี่หลายเชือกอยู่
เพราะว่าเคยว่าไอ้หมาเพื่อบวยดิ
นอนลงนอนลงยับลงยับยับยับ
มีพี่บัวนะคะมีชายเพิ่ม
ยับลงดูดิ
นี่จับลง
มีพี่ชื่น
3 ปี2 ปี ไปยืน
เฮ้ยนี่นี่นี่
โอ้ยน้อง
ลายเชือกนะคะพ่อเบิร์ด
หน่อยพี่เนาะคักเลยคน
ให้ลูกสร้างลายเชือกแห้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดูนะคะ
เดี๋ยวไปอยู่นี่ก็อ้วนเนาะ
นี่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 พ่อควานต้องหัดใช้เพิ่มอย่างนี้เด้อ
โอ้ยจะเพิ่มพันมาช่วงนี้พนันใดยังเลยครับ
ส้นเยอะดิ ดันเยอะเลยดิ
ส้นอย่างเดียว
ดันอย่างเดียว
นั่นก็ต้องพ่อสองที่ดอกครับ
<laughs> วนขึ้นวน
ไปเป็นกันไปเลยเนาะ
พอเพิ่มลงมาเตะขาหลังแล้วก็ดี
วน
น้องบัวบานน้องน้ำพุ
ต้องมาอยู่กับ
หน้าตาเหมือนกันเนาะค่ะพี่น้องนี่
หันเด้อหันเด้อ
โอ้ยมีน้อยมีน้องอย่างเดียว
คล้ายๆกัน
อันนั้นก็ใส่อย่างเดียวนี่ก็เล่นอย่างเดียวเนาะ
ถ้าแบบ ถ้าอ้วนกว่านิดนิดนึงนี่คล้ายๆพี่บัวเลยเนาะ
ใช่ครับเขา แม่ไม้เอ้ยลูกไม้ด้วยครับเขาแม่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ก็คือลูกไม้นะครับ
เพิ่นก็คือแม่เพิ่นแหละแม่เพิ่นสูง นี่พี่มิ่งบอกว่า
นี่
นี่นี่
น่าสนใจอหยังแต่น้ำพุแท้
นี่นี่นี่
เครียดบ่เครียดบ่ฮะนี่เครียดบ่
เต้นเต้นเต้นที่พัทยาเต้นเต้นที่สี่
อันนี้เครียดแล้วเครียดแล้วนี่
เต้นเดียวอ่ะ
พี่มิ่งบอกว่าสนใจแต่น้ำพุหลาย
น้องเรา เต้นสิขึ้นข้าตรง ได้
ทุบออก
นี่นะ
เอาทุบกันทุบ ทุบแล้วมา
ดีดีพี่ดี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 
มิ่งบอกว่าอย่ามาโยกไอ้แต่น้ำพุหลายก็เครียดแล้วเนาะ นี่เครียดบ่วันนี้เครียดบ่
สวัสดีคุณแม่ลูกสาวครับสวัสดีกินดี
นี
อย่าเล่น่ให้กิน
โอ้เอาไปฝากใช้เพิ่มบ่นี่เอาไปฝากใช้เพิ่มบ่
กิน
ฮะ
ดื้อแล้วดื้อแล้ว
ไปฝากใช้เพิ่มบ่
ไม่เลียวเลยนะ
ฝากใช้เพิ่มเนาะ
ฮะกินไหม
ฝากใช้เพิ่มเนาะ
กินดี
โดนไม่เลียวโดนไม่เลียวพ่อแล้ว
นี่
โอ้ย
นี่นี่ พ่อแล้วมาทำเอ๊ะเอ๊ะพ่ออย่ามาเอาไม้เลียวใส่หนูเด้อ
ๆกิน เป็นคนหลายไปเพื่อนนี่บักโชว์ออฟ
เครียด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 
เออ
โอ้พักเที่ยงแล้วพักเที่ยงแล้วราคาพักเที่ยงแล้ว
บักโชว์ออฟคุณแม่
ผมหาไอติมด้วยเนี่ย
คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ
นี่อันนี้ช้างอะไรช้างซึงตัวนี้
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องเพิ่มพูนด้วยนะคะ
จอยขึ้นเน
1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจนะคะสวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ